จะเอาวิดีโอคลิป เดี๋ยวถ้ามันใส่หยอดลงไปจะตีโกยนั่นน่ะ
เออ
มา มามากำนี่เดี๋ยวไอ้ถ่ายให้
เดี๋ยวนะ
ครับ เออถ่าย ถ่ายครับ เข้าไปเรื่อยๆอ่ะ ไปให้มันเหมือนลำไปกะ เสียบเข้าไปเลยกะ รออย่างวะ เสียบเลยกะ เสียบ
พอเร็ว
สามห้าของสามเนี่ย
ไม่แก่อะ ไม่แบบอย่างนะ ไม่แบบได้เร็วนะ
อืม
สามกรณีได้แบบ
นี่เข้าได้ว่ะ แล้วพี่ออก
ร้อยยี่สิบสี่ สองศูนย์หนึ่งวิ่งกับเป้า สายตรวจสองศูนย์หนึ่งวิ่งกับเป้า
นิดนึง
สายตรวจสองศูนย์หนึ่งวิ่งกับเป้า
อ่ะกำท้ายอ่ะ ถ่ายวิดีโอพี่เอาไว้ถ่ายพี่ เอาให้ถ่ายรูปถ่าย ถ่ายให้เลยอยู่เพ่อยู่เพ่ แม่ไปได้แม่เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวอ่านถ่ายแม่
แม่เรียบร้อยแล้วเจ้า
ไป
จ้ะ
ออกไป
โอเค แม่ถอยให้หน่อย เครื่องนี้ก็ได้อีกอะคะ
นี่เอ็มหมื่นห้าร้อยหมื่นห้า
หมื่นห้าร้อยนี่คือพร้อมมอเตอร์เออมอเตอร์บ่รวมค่ะ
ไม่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 พร้อมมอเตอร์ประมาณสี่พัน
เออไม่ใช่ <laughs> มอเตอร์นั้น
ถ่ายมาได้ถ่ายถ่ายถ่ายเยอะแยะได้อ่ะ
เจ้า มอเตอร์นี่ แล้วแต่ค่ะ ว่าจะเอากี่แรงมันมี อันนี้ที่ใส่คือแรงครึ่ง หนึ่งแรงครึ่ง
ถ่ายถ่ายป้าด้วยที่เป็นที่เป็นถ่ายรูปเนี่ยถ่ายเพิ่มหมดหมดอ่ะ
มีคนสนใจ
หนึ่งเวียงป่าเป้า สายด่วนสองศูนย์หนึ่งเวียงป่าเป้า
มีคนสนใจดูอยู่ อันนั้นเครื่องเครื่องโม่ข้าวโพดเจ้า เจ้า อันนั้นในหมื่นสองค่ะ อันนี้นี่ต้นหนึ่งหมดไปแล้วค่ะ ลงแป๊บเดียว
โม่ข้าวโม่พวกของแห้งทุกอย่างครับเป็นเป็นแป้งเลย ที่เขาโม่ให้วัว นั้นบดบดพวกอาหารเปียก
แม่มาขยับมาหน้าพี่ก็ได้เจ้าถ่ายดังหน้า อันนี้มอเตอร์หนึ่งแรงครึ่งค่ะ มอเตอร์หนึ่งแรงก็ใช้ได้แล้วค่ะ ถ้าแรงครึ่งนั้นจะเร็วอีกนิดนึง
เอาท้ายนี่ครับ
ค่ะ เนี่ยต้นหนึ่งเมื่อกี้ค่ะ
ท้ายนี่ครับ ท้ายท้ายนี่ครับ
ใส่อีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่รอบสองก็ได้ค่ะ
ใส่รอบสองด้วย
แต่ต้องระวังมือหน่อยนะคะ
เอา
ต้องเอาใช้ตัวช่วยนิดนึง มันจะได้
เอาไม้ก็ได้
เอาไม้ก็ได้
ถ้า
มันจะเละลงมา มันจะละเอียดอีกนิดนึง เราไม่ใช้ตัวใหญ่ก็ได้ เราใช้ตัวนี้แต่เอาสองรอบก็ได้ แบบแหลวก็นี่เอาใจสองรอบก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่แบบธรรมดามันก็ใช้ได้แล้วค่ะ แต่มันจะต้องใส่สองรอบนิดนึง ค่ะ แป๊บเดียวต้นหนึ่งประหยัดค่ะแรงงานขนาดเลยค่ะเนี่ย แรงงานวันสามร้อยเนาะเราใช้ตัวนี้แป๊บเดียว แต่ลงทุนหน่อย
เนี่ย
เป็นอย่างนี้จะเอาหนาเอาบางได้หมดค่ะ อยู่ที่เราใส่ค่ะ เราใส่อยากได้หนาๆเราก็ใส่เร็วไปไปเร็วๆอีกนิดนึง เราอยากได้บางก็ใส่ตาม ตามตามร่องมันที่เราลงไปอะค่ะ ระวังหน่อยนะคะ
มอเตอร์นี่ตกตัวเท่าไหร่อะคะมิสู
ของมิซูอันนี้แรงกึ่งเจ้าแรงกึ่งนี่ประมาณหกพันหกพันสองหรือหกพันบ่เกินหกพันสี่เนี่ยค่ะ ถ้าแรงเดียวเนี่ยประมาณห้าพันห้าพันต้นๆเนี่ยบ่เกิน บ่เกินเออประมาณห้าพันเนี่ยเจ้าห้าพันเอสห้าพันสองเนี่ย มันจะต่างกันประมาณสักพันหนึ่ง
โอเคโอเค
อันนี้มีเปิ่นมาเปิ่นสั่งให้ทำสั่งส่งคลิปไปกับเจ้าเลยนี้จะส่งไปให้เปิ่นดูว่าเราทำ เจ้าอันนี้คือ ใช้ได้อย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อนี่ทำทำที่นี่เลยนะคะ
ทำนี่เลยค่ะ ออกแบบเองเลยค่ะพอดีเปิ่นสั่งมาแล้วเปิ่น เปิ่นให้เอาส่งไปแล้วทีนี้แล้วเขาจะต้องส่งไปให้เปิ่นแล้วเปิ่นให้เปิ่นเปิ่นอยากเห็นคลิปเห็นว่ามัน
เรา
ทำได้จริงไหมอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือเราจริงๆอะค่ะ
เราทำเสร็จแล้วเขาก็ ออกแบบ
คือ
ใบมีดมันเป็นแบบไหนอะ
เป็นใบมีดนี่ยังยังคมเลยค่ะ ใบมีดนี่ยังที่เปิ่นเอาใจทำขนมเลย ยังแข็งเลยค่ะ เนี่ยใบมีดระวังปิดมอเตอร์หรือยังเนี่ยค่ะ ใบมีดมัน แต่ก่อนราคา
ตกหมื่นใช่ปะ
มันก็ห้าร้อยครับ
หมื่นกับห้าร้อยเจ้าแต่ก่อนราคามันแค่แปดพันเก้าพันนั่นนะเจ้า
นี่มันโหมดให้ทั้งหมู่บ้านอ่ะถ้าถ้าเจ้าบ้านเขาเลี้ยงเขาเอามาโหมดให้เขาอีกอ่ะ
เก้าพันห้าได้นี่มันของมันขึ้น ของมันขึ้นหมดเลยเลย เพิ่มมา
คนก็อยู่บนดอยเนาะ
ส่วนมากในดอยเป็น
โหมดเป็นเป็นปอหลวงอ่ะ เขาเอามาโหมดด้วยแล้วเขา เป็นเป็นปอหลวงอ่ะ
เละเลย เอาไว้ให้หมูนี่สบายมากเลยค่ะเนี่ยต้นหนึ่งแป๊บเดียวเองเจ้าเนี่ย สนใจสั่งได้เจ้า
ไปเชียงรายกว่านะ
เอาเอามอเตอร์ไปติดตั้งคนเดียวก็ได้ค่ะ
เป็นราคาที่โรงงานอะราคาของถึง
ราคาหงกึ่งเลยค่ะ แต่ถ้าบางคนนี่เปิ่นซื้อไปมันก็จะบวกเพิ่มไปแหมหน่อยก็สักหมื่นสองหมื่นสาม
ต้อง หน้าร้าน ราคาหน้าร้านแพงก็มันมีไม่มีคน
เจ้า
รถมันมาได้แล้วจ้ะ
ครับ
มาได้แล้วเจ้า
ถ้าเราเองก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าไปส่งมันได้
นี่เป็น